เยี่ยมออฟฟิศ Ogilvy ครับ
นี่คือพุดดิ้งที่บอก
เออครับ
ซึ่งทุกพุธเนี้ยเราก็จะมีฟรีเบียร์กับ soft drink ให้น้องๆ ก็คือเริ่มตั้งแต่ 5 โมงถึง 2 ทุ่มตรงที่มาม่านี้นะคะ
ประชุมมันดียังไงครับบอกทีมงานผมหน่อยเขาไม่อยากประชุมเขาอยากทำงานอย่างเดียวชีวิตฉันทำงานด้วยตัวฉันเองได้อย่ามายุ่งฉัน
จริงๆผมว่ามันการประชุมมันช่วยทำให้เราเปิดรับฟังความคิดเห็นคนอื่นบ้าง
คุณฟังอยู่ไหมมอสนี่ยังไม่ฟังเลยขนาดนี้ยังไม่ฟังเลยยังเล่นมือถืออยู่เลย
อ๋อโอเคโอเค
ก่อนมาทำงานเอเจนซี่ก็นอนเยอะๆก่อน
ครับผม
ก่อนมาครับ
นอนตุนให้เต็มที่ถูกไหม
นอนให้เต็มที่ครับใช่หาวันว่างไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่น
เยี่ยมออฟฟิศ Ogilvy ครับ
สวัสดีนะคะคุณโค้ชพี่กี้นะคะ
สวัสดีครับ พี่กี้ครับ
พี่กี้ค่ะเป็น Client Service Chief Client Officer
จะบอกว่าวันนี้มา Ogilvy นี่คือบอกก่อนว่าถ้าพูดถึงวงการเอเจนซี่เนี่ยมีแต่คนอยากมาทำงานที่นี่พูดตรงๆเลย
ถูกต้อง
ทำไมต้อง Ogilvy ครับ
หนึ่งก็คือว่าเราเป็นเอเจนซี่อันดับหนึ่งเวลาคนเรา aspire อยากทำงานที่ไหนอะเรามักจะมองหาที่ที่เป็นที่หนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นความเป็นที่หนึ่งอะไม่ใช่ว่าเราเป็นแค่ ranking ที่หนึ่งเรามีทีมที่ดีที่หนึ่งเรามีลูกค้าที่ดี
ครับ ครับ
นะคะแล้วเราก็มีคนที่ทำงานกับเราเป็นที่หนึ่งเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยเราอยากทำงานกับคนที่เป็นที่หนึ่งฉะนั้น
ครับ
Ogilvy จึงเป็นที่แรกๆที่คนมักอยากจะทำงานด้วย
จริงๆนะอยากทำจริงแล้วก็ถ้าคุณได้ดูเวลาผมคุยกับพี่ๆต่างๆพวกพี่ๆที่เขาเก่งๆอ่ะก่อนที่เขาจะไปทำอะไรอ่ะเขาจะชอบบอกว่าเขาเคยมีโอกาสทำงานที่นี่อยู่ช่วงหนึ่ง
ใช่ งานที่โอกิวี อย่างพี่กี้เองก็อยู่ Ogilvy มา 19 ปี
ว้าว
นะคะก็ใช่ค่ะก็เป็นที่เราอยากมาทำงานที่แรกตั้งแต่เรียนจบเราก็อยากสมัครที่นี่เลยแต่ยังไม่ได้มีโอกาสเพราะนั้นอาจจะไม่มีประสบการณ์
ครับ
เพิ่งได้มาทำ19 ปีหลังนี่เองก็เลย
เดี๋ยวมาดูความสนุกกันว่าทำไมถึงอยู่ได้19ปีเอางี้ก่อน Ogilvy ก่อน
ใช่ไหมคะ
Ogilvy มันมีความหมายไหมพี่
จริงๆชื่อมาจากคุณเดวิด Ogilvy ที่เป็น
ครับ
founder ของเราแต่ Ogilvy ปีนี้ที่ประเทศไทยมีมา 50 ปีแล้ว
วูเป็นครับ
ปีนี้ครบ 50 ปีถ้าอยู่เมืองนอกคือ 75 ปี
มัน
ถ้า global นะคะ
เขาเริ่มยังไงคุณ Ogilvy เขาเริ่มยังไงที่เขาอยากทำ
จริงๆคุณ Ogilvy เริ่มจากคุณเดวิด Ogilvy ก็คือเป็นคนที่ทำบริษัทที่ทำโฆษณาฉะนั้นเราจะเห็น
ครับ
ad โฆษณาของคุณเดวิด Ogilvy หลายๆชิ้นงานที่ตั้งแต่สมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นเบียร์กินเนสไม่ว่าจะขายเรื่องของแบบแชมพูนู้นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไป search เดี๋ยวเราก็จะเห็นงานของท่านเยอะมาก
อืม นั่นคือตอนแรก
ตอนแรกๆเลยที่เราบิวความเป็นโอกิวีแต่สิ่งหนึ่งที่บิวมาตั้งแต่
ๆครับ
day one และยังเป็นถึงวันนี้ก็คือการสร้างแบรนด์
เออ
สิ่งที่คุณเดวิดทำไว้ให้พวกเราอ่ะก็คือว่าการที่เราจะเข้าใจหรือทำโฆษณาเนี่ยมันต้องเข้าใจเรื่องแบรนด์เขาไม่ได้บิวแค่ว่าใช้อันนี้แล้วดียังไงไม่ใช่ใช้แชมพูนี้แล้วแบบขจัดรังแคค่ะเขาจะบิวแบรนด์ไปด้วยนั่นคือสิ่งที่เรายึดถือมาเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็น
เออ ครับ
thinking ของ Ogilvy และจนถึงวันนี้
แต่ผมอยากให้ดู Ogilvy หนึ่งจริงๆมันต้องเป็นลายเซ็นป่ะพี่
มีทั้งลายเซ็นจะเป็นลายเซ็นอันที่เป็นลายเซ็นเก่า
ใช่ไหมเป็นลายเซ็นคุณเดวิดโอกิวีถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ branding เราเปลี่ยน
คำว่า Ogilvy เป็นลายเซ็นที่สวยมากๆต้องเดี๋ยวแปะให้ดูนะว่าสวยขนาดไหน
ใช่ เป็นลายเซ็นมือค่ะเป็น handwriting
โอเค
แต่อันนี้ก็จะเป็น CI ใหม่
แผ่นใหม่นะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะแต่เป็นฝั่งออฟฟิศชั้น
ค่ะ 14
14
แล้วเราตีทะลุ15เดี๋ยวจะดูว่า14 15ตีทะลุยังไงไม่มีออฟฟิศไหนเหมือนที่นี่ในตึกนี้เลย
แน่นอนเอาไปดูไหม
ไปค่ะ
ด้านหน้าก่อนนี่ผมให้ดู
อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของรางวัลที่เราสะสมและโชว์อยู่ที่นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลใหม่ๆที่ได้มาตั้งแต่ปี 2022 23 แล้วก็ปีล่าสุด อย่างปีที่แล้วเนี่ย Ogilvy ก็ได้เป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นเอเจนซี่ที่ดีที่สุดที่ Campaign Brief Asia เป็นคนให้รางวัล
นี่ไง
ดีที่สุดหมายความว่าเรา break record ของโลกนะคะ ไม่ได้แปลว่าแค่เพราะประเทศไทย
อ้าวมาถึงตรงนี้บ้าง
ครับผม
อันนี้มันเหมือนเป็นแบบสองชั้นนะพี่น้อง
นี่ที่พี่บอกเมื่อกี้คือว่าเราเป็นชั้น 14 15 นะคะ เราตีทะลุไปเลย แล้วก็
โปร่ง
ลิฟต์เนี่ยเราเข้าได้ด้านเดียว
ครับ
นะคะ แล้วทุกคนก็จะเข้ามาเจอกันที่เรียกว่า common area ตรงนี้
เอาตรงนี้เรียก common area ก่อน นี่มีจอต้อนรับด้วยนะ Welcome Good day to Ogilvy
ถูกต้อง ถ่ายไปเลยค่ะที่ตรงนี้เราก็จะใช้เป็นที่นอกจากจะเป็น common area แล้ว เวลาเราจะมี town hall เรามีประชุมใหญ่ๆที่เชิญลูกค้ามาเยอะๆเป็นร้อยคนอย่างเงี้ยเราก็จัดที่นี่เลย
ก็อยู่ตรงนี้ได้หมด
ใช่ค่ะ
แต่พอตัดกลับไปฝั่งนั้นน่ะ มันเป็นคาเฟ่ไปแล้วป่ะ
ไปคาเฟ่ค่ะเดี๋ยวพาทัวร์
ใช่ไหมครับ
ตรงนี้เราเรียกว่ามาม่าคาเฟ่ค่ะ
มาม่าคาเฟ่
อุ๊ยก่อนที่จะไปถึงมาม่าเรามีบุคคลสำคัญอยากแนะนำค่ะ
ครับผมเชิญครับ
พี่ป้อมค่ะ เป็น Chief Creative Officer ค่ะ
สวัสดีครับโค้ชครับ สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ป้อมนะครับ
ครับพี่ยินดีที่ได้เจอครับ
พี่ป้อมให้พี่ป้อม welcome เพราะว่า
สวัสดีครับ
ครับ
ตะกี้มีคุยเรื่องรางวัลอยากให้พี่ป้อมช่วยเล่าหน่อยที่มาของรางวัลใดๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ อ๋อรางวัลที่เห็นนะฮะก็จริงๆเราก็ไม่ค่อยโม้นะ
ไม่โมไม่โม
แบบ ได้ Big Five ของโลกอะฮะซึ่งผมคิดว่าเราก็ได้ทุกปีอะไรเงี้ยไม่โม้อีกแล้ว
ครับ
ไม่โมไม่โม
ไม่แต่มันเป็นเรื่องจริง เพราะว่า
เออ
แต่ผมถามหน่อยสิมันเราพูดกันมาตลอดอยู่แล้วว่าวงการเอเจนซี่กับวงการโฆษณาไทยเราเก่งมากอ่ะ
<chuckles> ครับ
นี่มันนานมันยืนระยะมานานมากนะแล้วยังคงได้รางวัลไปเรื่อยๆอ่ะ
ผมว่าคนไทยมีความคิดสร้างสรรค์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ
อืม
ไม่ว่าเฉพาะแค่ Ogilvy เนาะอย่างทั้งอุตสาหกรรมเลยผมว่างานของไทยอะส่วนใหญ่คนจับตามองนะฮะ
อืม
นี่ผมเพิ่งกลับจากประชุมเมืองนอกมาทุกคนปรบมือให้งานไทยเต็มไปหมดเลยนะ
อืมเรามีความ unique วันเขา
ซึ่ง
culture เราเนาะ
เออมันเป็นความ culture มันมีความแบบ deep นะฮะหนังเศร้าก็เศร้ามากอะไรเงี้ยหนังตลกก็ตลกแบบคนหัวเราะงอหายอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาบอกว่าเอ้ย
ครับ
you ทำได้ยังไงสามารถทำให้ไอทั้งหัวเราะและร้องไห้ใน
เวลาเดียวกัน
the same presentation อ่ะ
นี่แหละคือความเจ๋งของวงการเอเจนซี่โฆษณาบ้านเรา
ครับ
นะฮะอันนี้ต้องชื่นชมจริง แล้วก็มีพวกพี่ๆทำอยู่อันนี้ยอดเยี่ยม
ครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าเบื้องหลังพี่ๆเรามีน้องๆตั้ง400กว่าชีวิตนะคะ
ครับ
ครับ
ที่อยู่2ชั้นนี้นะคะ
ครับ
คนเพราะว่าคนอยู่กันแบบเป็นกลุ่มเยอะมากนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะพาเดินเพราะว่าในแต่ละที่แต่ละที่ก็จะมีแต่ละแผนกอยู่
ครับ
ดีครับแต่ตรงนี้กลิ่นมัน
มันยั่วยวนมันยั่ว
คืออะไรก่อน ตรงนี้มัน
อะไรก่อน
เออ
คืออะไรก่อน
ตรงนี้เราเรียกว่ามาม่าคาเฟ่อันนี้เราก็เปิดให้เหมือนเป็นให้พนักงานได้ทานอาหารกลางวัน
อาครับ อืม
หรืออาหารช่วงบ่ายต้มเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นที่มา socialize กันอะไรเงี้ยเหมือนที่บอกวันนี้มีพุดดิ้ง drink and eat ไปด้วยอะไรอย่างนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้คือ
ยำมาม่าเราก็เข้า
เท่าทำเท่าไหร่ครับ
60
เท่าไหร่นะ
60
60 บาท
ราคาพนักงานครับ
โอเค
เมนูเพียบอาหารแน่น
<chuckles> มีทุกอย่างฮะ relax ได้สบายมาก
ใช่
แจ๋วมากเลยผมขอดูเมนูนิดนึงนะฮะ
แซนด์วิชอันนี้
มีแซนด์วิชด้วยนะเริ่มต้น
มีแซนด์วิช
40 บาท มีพาสต้าอันนี้ 70 บาท
ถูก
แล้วก็จะมีโอ้โหเยอะแยะมากมาย
เครื่องดื่มมากมายเปิดตั้งแต่ 8:30 นเวลาทำงานออฟฟิศแล้วก็ปิดอาจจะประมาณทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยหลังจากพนักงานกลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีแล้วก็มีที่นั่งแบบสบายเลย
ใช่ค่ะให้แบบชิลกันอันเนี้ยเราก็จะเรียกว่าเป็นห้องประชุมเล็กสมมุติว่าเราคุย
เอ๊ะ
production house มา brief งานหรือแบบสัมภาษณ์พนักงานห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เราเอาไว้ใช้
ทำไมห้องประชุมเป็นห้องประชุมที่เป็นสีจัดขนาดนี้
คือเราต้องการให้เกิดแรงบันดาลใจความคิดสร้างสรรค์ท่านจะเห็นว่าสิ่งที่เราใช้ทั้ง
โอเค
material สีแสงที่อยู่ในออฟฟิศอะค่ะมันจะไม่ได้สว่างมากแต่มันจะเป็นแสงที่ทำให้รู้สึกว่ามันเพิ่มความคิดสร้างสรรค์อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอันหนึงที่แล้วดีไซน์พวกนี้มัน
ครับ
super long lasting เนาะพี่บอกว่า 19 ปีก็ยังเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริง จริงของจริงผมพยายามบอกน้องตลอดเวลาทำงานประชุมอะผมจะบอกว่าช่วยปิดไฟขาวทิ้งได้ไหม
เออ เออ
เข้าใจยัง
ใช่
ไฟขาวมันครีเอทีฟมันไม่เดิน
มันไม่เดินใช่มันเคลียร์ไป material
ผมจะบอกว่าผมชอบแบบนี้ material แบบนี้มากเลยนะมันได้ความรู้สึกดีอะ
ค่ะ มันเปิดได้นะคะมันจะเป็นที่เก็บของพวกเรา
หรอครับ
มันจะแบบเปิดออกมาวึบเป็นที่เก็บของ ตรงนี้จะเป็นฝั่ง tech ค่ะ พี่เชื่อไหม เรามี 400 กว่าคน tech team กับทีมดิจิตอลเนี่ยเรามีเกือบครึ่งหนึ่งของบริษัท
ครับ
คิดดูว่าบริษัทโฆษณามี tech team อะนึกออกมา
ทำไมถึงต้องมี tech เยอะขนาดนี้ครับ
อ่ะเพราะโลกมันเปลี่ยนใช่ไหมคะ สิ่งที่เราพยายามทำ service ลูกค้าเราไม่ทำแค่โฆษณา หรือว่าทำ PR เราทำเรื่องของตัวทำเว็บไซต์ดีไซน์ทำเรื่องแพลตฟอร์มทำเรื่องของงานดีไซน์แอปพลิเคชันต่างๆนั้นเนี่ย
ครับ
need ที่จะมีคนที่เป็น expert เรื่องนี้นั้นเราจะเห็นว่าไม่ใช่คนแค่ทำ branding strategy หรือ creative เราก็มี tech ที่เป็นเรื่องของ creative design ด้วยเหมือนกัน
ซึ่งตรงกับเทรนด์ของพวกรุ่นใหม่ๆนะต้องมี tech ต้อง
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
own tech แบบทีมของตัวเอง
ใช่ค่ะ นี่ก็จะเป็นทีมน้องๆที่เขานั่งทำ
โหครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
web design ทำเรื่องของแอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
ต้องเจอพี่ต้อมไปเลยค่ะ ตัวพ่อของเราเออ
อ๋อครับ
ต้องมา เชิญหน่อยฮะ
เออ สวัสดีครับ
ต้อมเชิญแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ไม่กล้าเข้าไปครับกลัวความลับลูกค้าเอาเป็นเอามา
พี่ต้อมแนะนำตัว
ได้ครับ
คุยดีกว่า
เองค่ะพี่ต้อมเป็นทีมเป็นหัวหน้าทีม tech
ครับชื่อต้อมครับ
ครับ
ครับ
ดูแลทีม tech ของ Ogilvy อยู่ครับ
อ่า
ทีม tech กี่คนครับพี่
ตอนนี้มี20คนครับ
โอ้โห
อื ม
บรรยากาศการประชุมที่นี่จริงจังเหมือนกันนะ
จริงจังจริงจังอาจจะเสียงเงียบนิดนึง
ใช่แต่เวลาทำงานก็จะเป็นแบบเนี้ยครับแต่ถ้าเวลาแบบเล่นก็เดี๋ยวตอนเย็นเ
ใช่
ก็จะรู้เรื่อง
ดี๋ยวพี่กี้แนะนำทีนึงครับ
อ๋อคือเวลาทำงานก็คือทุกคนจริงจังหมด
เออ
ใช่ครับ
แต่หมดเวลางานก็คือสบายที่นี่เข้างานเลิกงานกี่โมงครับปกติ
flexible ครับ
อืม
flexible
ครับเพราะว่าบางทีมก็ทำงานแบบเลย3 ทุ่ม4 ทุ่มไปแต่ก็ไม่เด็ดกันเอง
อืม
ทีนี้ผมถามหน่อยสิในฐานะแบบถ้าเป็นองค์กรอ่ะเวลาคนเข้ามาทำ flexible เขาดูกันยังไงว่าทำยังไงว่าจากอะไรครับชิ้นงานหรือว่าจากอะไรยังไงฮะ
จริงๆเราให้น้องทุกคนอะ estimate งานกันเองว่าแต่ละชิ้นงานทำกี่วัน
อืม
อืม
แล้วโตๆกันอยู่แล้วเรา manage กันด้วยแบบ
professional แหละ
ใช่
อืม
เข้าใจครับ
พอเขาบอกว่า5วันในเวลา5วันปุ๊บเราจะมี checklist ในระหว่างทางแต่ระหว่างวันเขาอยากทำอะไรก็ทำ
เอออันนี้ถือว่าดีได้ขอบคุณนะ
อะไรประมาณนั้น ครับได้ครับ
ขอบคุณค่ะพี่ต้อม
ครับ
ครับ
อันนี้ฝั่งหนึ่งแล้วฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นแผนกอีกแผนกหนึ่งนะคะก็จะเป็น client service team อีกทีมหนึ่งที่ดูลูกค้าใหญ่เจ้าหนึ่งเลย
อ๋อ อ่ะทั้งทีมอันนี้เพื่อดูลูกค้าเจ้าหนึ่ง
ต้องถามว่าตรงนี้อยู่ป่ะ ใช่เขาจะมีลูกค้าหลาย ๆ เจ้าอยู่แต่ว่าเป็นเรียกว่าจริง ๆ ทีมเราอ่ะจะมีเรียกว่าทีม account management
ครับ
account management ก็จะมีหลายทีมมีเป็น 10 ทีมเลย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในทีม1ใน 10 นั้นเราก็จะแบบแยกกันนั่งเพราะตอนนี้มันเหมือนจริง ๆ เราค่อนข้างเป็น open space แปลว่าไม่มี
อืม
fix ที่นั่ง
บรรยากาศข้างในเหมือนทุกคนนั่งอยู่สตาร์บัคกันหมดเลยเนาะ
เอออันนี้เขาทำจริง ๆ นะ
กันมาก
ฮะ
เหรอ
เมื่อกี้หัวเราะเฮฮากัน
เออพอเจอกล้องปุ๊บเงียบหมดเลยเออ
ไม่แต่บรรยากาศเขาดูเหมือนทุกคนเหมือนอยู่สตาร์บัคจริงๆนะทุกคนเขาดูแบบทำงานแบบคาเฟ่อะแล้วนี่คืออะไรนะ
เหมือนคาเฟ่ นี่คือพุดดิ้งที่บอก
เออครับ
ซึ่งทุกพุธเนี้ยเราก็จะมีฟรีเบียร์กับ soft drink ให้น้องๆ ก็คือเริ่มตั้งแต่5โมงถึง2ทุ่มตรงที่มาม่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่จะเห็นว่าโต๊ะเราเรียกว่าโต๊ะที่พี่เห็นเมื่อกี้ที่มีแสงๆค่ะโต๊ะกลมอะตัวเป็นพุดดิ้งเราเนี่ยมันจะ turn กลายเป็นที่แช่เครื่องดื่มเหล่านี้
น่าสนใจเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวเราไปดูทีหลังอ่ะเราเดินต่อก่อน
มันดี อ่ะ ต่อนะคะ
ผมชอบนะบรรยากาศพอนั่งเสร็จ
ต้องมาเจอแก๊งนี้ก่อนเดี๋ยวนะ แก๊งพี่ไปไหนละ
สวัสดีครับ PR สวัสดีครับ
นี่คุณเอกค่ะ เราเรียกว่า
ค่ะ
Princess of PR ชื่อเขาใน
<laughs> ค่ะ
IG ทั้งหมด
มั่ว
เป็นฉายาที่นักข่าวตั้งให้ค่ะ
อ่ะทำไมเป็น ฉายา อ่า
โอเค
ใช่ค่ะ
งาน PR ของที่นี่มียังไงบ้างครับเล่าให้ฟัง
โอ้ PR ที่นี่เราทำได้ทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมทสินค้าหรือว่าเรื่องของงาน
ครับ
corporate องค์กร IPO นะคะแล้วก็รวมถึงเรื่อง
อืม
Crisis Management ด้วยค่ะ
ว้าวแจ๋วเพราะ
อืม
ใช่ ค่ะ
crisis management เดี๋ยวนี้สำคัญมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อสำคัญมากค่ะ
แล้วตอนนี้ทีมทำอะไรกันอยู่ครับ
PR นี่ก็เนี่ยน้องๆก็มานั่งคุยงานกันทำ report ส่งลูกค้าข่าวที่ลง clipping อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเป็น
อ๋อเหรอ
PR and I นะคะเป็น PR and Influencer
ครับ ครับคนไหนครับ
น้องน้องใบเตยน้องใบเตยโชว์ตัวหน่อย
อ่ะ
สวัสดีครับ
โชว์ตัวหน่อยค่ะโชว์ตัวหน่อย
วันนี้สาวสวยเป็นฝั่ง Influencer ค่ะ
ดู goodday บ้างไหมฮะ
ดู
เออ
ขอบคุณทุกคนในนี้นะคร
เอั
บขอบคุณนะครับเอ้ยมีจริงๆด้วยมี
อเอาสิ
มีจริงนี่
goodday จริงด้วย
เอาไม่ได้โม้
ค่ะนี่ค่ะ ใช
มีกูดขอบคุณครับ
่
อันนี้ก็จะเป็นทีม tech นะคะนำคือก็คือตะกี้เราเจอพี่ต้อมมาแล้ว
ทีม tech
อันนี้ต้องเจอพี่โจ๊ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นไหมว่าทีม tech เราเก๋กิ๊บขนาดนี้ พี่โจ๊กเรียกตัวเองหน่อยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับโจครับทีม tech นะครับเป็น program director ครับผมของที่ Ogilvy ครับทีมนี้จะเป็นทีมเนี่ยครับเราก็นั่ง brainstorm กันเรื่อง experience อยู่
ที่ทำงานเหมือนอยู่คิโนะมากเลยนะครับตอนนี้
ตรงนี้เราเป็นเรียกว่า library
เราได้ feeling ใหม่
ครับ
ซึ่งหนังสือเนี่ยเราก็จะเอาของที่แบบพี่ๆที่อ่านแล้วชอบเอามาให้น้องๆมาแชร์กันใครมีหนังสือดีๆที่บ้านเราก็มาใส่ไว้ตรงนี้ต้อง
เหมือนเรามี space ที่ให้คนไปนั่งฟัง
นั่งสมมติบางคนจะไปนั่ง
อยากวิเวก
con call ปลีกวิเวกอยากอยู่คนเดียว
มันเหมือนตรงนั้นมันเหมือนตู้รถไฟนะ
ตั้งใจจะเป็นแบบนั้นแล้วเมื่อก่อนตอนสมัยเรายังแบบดูเทปวิดีโออยู่อะค่ะนี่ก็เป็นที่แบบเปิดเทปวิดีโอหรือซีดีอะแล้วก็นั่งดู
ครับ
อ๋อ
แบบ showreel
ดูเทป
ใช่ครับ
ดูงานครีเอทีฟอะไรอย่างเงี้ยมาทางนี้ค่ะคุณพี่เชิญ
ครับเชิญครับ
เดินผมเดินต่อขอบคุณนะครับ
เดินต่อ ฮัลโหลฮัลโหล
สู้ๆนะครับทุกคนสวัสดีครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเรียก
สวัสดีครับ
เป็นห้องอาหารเป็น dining area จะเห็นว่าถ้ามีไมโครเวฟคือมีที่ที่เท่านั้น
อ๋อ
แปลว่าเราจะไม่ได้กินไปทุกที่ทุกทางนี่จะเป็นห้องที่แบบทานอาหารกลางวันแล้วก็เป็นห้องที่เรามาใช้แบบ common area มาประชุมมาคุยงานการกินขนม
เข้าใจแล้วถ้ากิน
แต่ไม่มีใครกินขนมเลยทุกคนดูทำงานหมดเลย
กินที่นี่ถ้าเมาเมาข้างล่างผมเข้าใจแล้วระบบที่นี่ง่ายมาก
เข้าใจระบบเนาะ
ระบบที่นี่ง่ายมากเข้าใจแล้ว
ต้องถามน้องคนนี้ค่ะน้องรันค่ะน้องรันเป็น account management ค่ะว่าเขา
โอเคผมถามประเด็นที่ยากที่สุดก่อน
ถามน้องรันถามน้องรัน
ขอโทษนะครับรบกวนนิดเดียวใครคอแข็งที่สุดในนี้ครับ
น้องรันนี่แหละ
หรอครับตัวท็อปหรอครับ
นอกจากมีพนักงานแล้วยังเป็นน้องฝึกงานด้วยค่ะ
ผมถามประเด็นนี้น่าสนใจเพราะว่าน้องๆดูเยอะมาก
เออ เออ
อยากฝึกงาน Ogilvy ทำยังไง
ก็ยื่นพวกแบบเรซูเม่มาทาง HR ค่ะ
ครับแล้วไงต่อ
ก็ แล้วเขาก็จะมีแบบสัมภาษณ์ค่ะแล้วก็เลือกทีม
หรอยากไหมยากไหม
ก็ยากอยู่ค่ะแต่ก็ <laughs> คุ้มค่าคุ้มค่า
คนอื่นเวลา ไปฝึกงานที่อื่นเขาจะบอกหุ้ยได้แต่ชงกาแฟได้แต่ได้ฝึกอะไรที่นี่บ้าง
ฝึก AE ก็ได้แบบไปออกกองแล้วก็
ก็ได้ฝึกจริงได้ไปจริง
ได้ลงสถานที่จริงแล้วก็ได้แบบทำ research อะไรเงี้ยค่ะ
โอเค
อืม
แล้วทางนี้ได้ฝึกอะไรบ้างครับ
ฝึกstrategy ครับ strategic planner ครับ ก็ได้ทำได้หาข้อมูลจริง ๆ ได้แบบลองทำจริง ๆ ครับ
เพราะถ้าดูตามสไลด์นี้กูตามตรงเหมือนคนทำงานที่นี่แล้ว
อ๋อใช่
ซ้อมมาอยู่ที่นี่ขาหนึ่ง
ทุกคนมีคอมของตัวเองเลยนะ
เอ้าไม่กวนนานขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ฝึกงานให้สนุกกันนะครับนี่แปลว่าถ้าอยากสนใจต้องติดต่อมาทาง HR ที่นี่ได้
ทาง HR ค่ะ
ถูกไหม
Ogilvy ไปเลยค่ะ @Ogilvy อันนี้ก็จะเป็น quote ของ quote แบบของคุณเดวิดเป็นสิ่งที่เราแบบยึดถือเหลือเกิน
ถ้ามันไม่เซลล์มันก็ไม่ใช่
มันก็ nothing
ผมว่าการทำงานที่มันสนุกที่มันมีความคิดสร้างสรรค์มันก็แจ๋วมากละแต่การทำงานที่มันมีความคิดสร้างสรรค์แล้วมันสามารถทำให้แบรนด์แบรนด์หนึ่งเติบโตได้ขายได้
ใช่ค่ะ
มันเหมือนกับงานที่ยากมากเลยนะ
ยากค่ะแล้วมันมี complicate แล้วก็มันมี expertise หลาย ๆ ด้านมาก ๆ ทางซ้ายนี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันเนี้ยเป็น wall ที่เราเพิ่ง renovate ใหม่
ครับ
คนที่เขียนภาพพวกนี้เป็นครีเอทีฟทั้งหมดนะคะครีเอทีฟเป็นคนวาดเลยสเกจมือ แล้วก็เราก็เอามาปริ้นแปะที่ตัวผนังทั้งหมด ก็คือจะเป็นดีไซน์ที่เราเอางานครีเอทีฟคือครีเอทีฟจริง ๆ เลยของทุกคนทุกชั้นทุกแผนกเอามาเขียน
อืม เฮ้ย
ลายเส้นลายเส้น
เฮ้ยคุณคนนี้ใครวาดอ่ะคุณเรียนคุณไปได้อันเนี้ยเฮ้ยแล้วตรงนี้อะไรครับพี่
ตรงนี้ก็คือทางเข้าจะไปที่ออฟฟิศข้างในนะคะ ก็จะเป็นที่ผู้บริหารนั่งครีเอทีฟนั่งอะไรอย่างเงี้ยนี่เราก็จะปิดประตูแล้วก็เข้าไม่ได้
อ๋อโอเคอันนี้ น่าจะเข้าไม่ได้ละ
ใช่ เราเรียกห้องตามชื่อดีไซน์บางอย่าง อันนี้ก็คือ polygon อ่ะ polygon ก็จะแปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมเลยว่าไป
อืม
อีกห้องนึงก็คือจริงๆมีใช้อยู่เรียกว่าห้อง tree เดี๋ยวพี่อาจจะเห็นข้างนอก ห้อง tree เนี่ยจะเห็นว่ามันมีสนามหญ้าอยู่
ครับนั่น
แล้วเก้าอี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเราดูแบบเก้าอี้โยกเยก
มาโยก
มาโยกมาโยก เป็นห้องฮอตฮิตที่ทุกคนอยากใช้
เหรอครับ
ใช่ค่ะเพราะเข้ามาแล้วมันดูแบบ
ว้าว
relax หน่อย
ทุกวงการเวลามันเปลี่ยนมันก็ต้องปรับตัววงการของโฆษณาเอเจนซี่โฆษณาก็ปรับตัวเหมือนกันแต่พี่เล่าให้ฟังปรับเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ ปรับตัวอย่างมากมาย ครับมากมายค่ะ
เพราะสมัยก่อนก็ทำงานมีแบบนี้ชัดเจนมันโฆษณาก็ทำในทีวี
แพลตฟอร์มเปลี่ยนแล้วไม่ได้เปลี่ยนธรรมดาเปลี่ยนเร็วด้วย
ใช่
วันหนึ่งเราอาจจะเจอสิ่งใหม่ เราต้องเจอแพลตฟอร์มใหม่ๆ ต้องทำคอนเทนต์ใหม่ๆทุกวัน เหมือนพี่ต้องทำคอนเทนต์ใหม่ๆอย่างเงี้ยขายลูกค้า
ครับ
เราก็ต้องทันเกมโลกด้วย ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราให้ความสำคัญคือพนักงาน
อืม
เรามี training เยอะแยะเลย training ให้พนักงาน upskill เหมือนบอกว่าเฮ้ย upskill เรื่อง media ใหม่ๆ เรื่องแพลตฟอร์มใหม่ๆ
ครับ
upskill เรื่อง AI upskill เรื่องต่างๆ ทุกๆคนต้องรู้เท่าเทียมกันหมด
เข้าใจ
เพราะไม่งั้นมันจะไม่สามารถ grab โลกได้ทันนะ
ผมกำลังคิดถึงตัวเองก่อนขนาดเราทำคอนเทนต์วันนี้เราดูแลด้วยตัวเองเราเห็นอะไรเปลี่ยนเราทำได้ทันทีแล้วอย่าง Ogilvy เวลาเปลี่ยนอะไรใช้เวลานานไหม
ค่ะ อืม ค่ะ คือจริงๆอ่ะเราคิดว่าทุกคนอ่ะมี attitude ของต้องการรับการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว
ครับ
บางทีเราไม่ต้องไปบอกเขา เขารู้เองว่าเขาต้องเปลี่ยน
อืม
อย่างเช่นต้อง up skill เรื่องนี้สมมติเรื่อง AI เป็นเรื่องที่ทุกคนพูดถึง
อืม
ทุกคนอยากรู้ความมีความรู้ Ogilvy มีซอสที่คุณสามารถที่เข้าไปเรียนรู้ได้เลยบนออนไลน์ ฉะนั้นเนี่ย youสามารถ grab knowledge เพราะ Ogilvy ค่อนข้างที่จะเป็น knowledge driven นะคะ หมายความว่าทุกอย่างอ่ะเขามี open source อ่ะให้พนักงานอ่ะได้เข้าไป access ได้หมดเลย แบบทั้งทั่วโลกนะคะ แล้วไม่พอนอกจาก self learning ยังมี course learning ที่ทำให้คุณสามารถที่ต้องได้ certificate ด้วย สมมติถ้า you achieve สิ่งนี้อ่ะ you ก็ได้ reward อะไรอย่างเงี้ยนั้นมันจะมีแพลตฟอร์มการเรียนรู้มากมายที่จะ up skill ไม่นับว่าคุณต้องตื่นตัวรู้เองกับลูกค้าอะไรอย่างนี้อีก แล้วนอกจากนั้นก็มี physical training ที่เราจะ training ไม่ว่าจะเป็นแผนก tech แผนก creative แผนก
อื
client service หรือแม้กระทั่ง
ม
finance ด้วยซ้ำไป
ครับ
อันนี้ก็จะมีแบบบ่อยๆ มากๆมันถึงบอกว่า Ogilvy เป็นโรงเรียนหมายความว่าทุกคนก็อยากจะได้เรียนรู้แล้วก็มา up skill กันอย่างเงี้ยค่ะ
ดีเนาะบรรยากาศที่นี่ดีจังเลยเนาะ
เนี่ยมืดๆเนี่ยเห็นไหมคะจะเป็นตู้เก็บ
อันนี้คือ
Data ทั้งหมดก็คือเป็น IT
อ่าโอเคครับ
ตรงนี้เราก็จะเป็นโซนที่เราเรียกว่าตรงห้อง long room เป็น meeting room
ลองรูม
ก็ long ที่สุด แล้วโต๊ะเนี่ยทุกอย่างมัน split ออกเป็น individual ได้เลย
เออลอง
เราเห็นยาวแต่มันแตกออกมาได้หมดเลย เรียกว่า long room เป็นห้อง
เออ
meeting ที่ใหญ่ที่สุดใน Ogilvy
ชอบบรรยากาศแล้วตอนนี้ก็ทำงานจริงจังมาก
จริงเราต้องเข้าไปชมหน่อยค่ะ
เข้าได้เหรอครับ
ได้สิฮะ มาสิฮะประตูจะยากๆนิดนึงค่ะ
หรอครับใช่เหรอครับ
มาค่ะ มาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามพี่มาค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะระวังประตูมันดีดนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับรบกวนสั้นๆครับ
อ่า อันนี้เราก็
ทำอะไรกันอยู่
สัมภาษณ์พี่นุ่นหน่อยค่ะ พี่นุ่น
ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อกำลังประชุมเรื่องกลยุทธ์อยู่ค่ะ
นี
หรอค่รับ
เป็นแผนกกลยุทธ์ของ Ogilvy
อ๋อดีจังเลยครับแล้วคือประชุมกันอย่างนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
ใช่ไหม
เรียกว่าทุกวัน
ทุกวันออกไอเดียกันทุกวัน ประชุมแล้วเราก็ต้องดูเรื่องแบบเทรนด์บนโลกใบนี้ว่ามันมีอะไรยังไงก็แบบคุยเรื่องรอยสักเรื่องของแบบ
เออ
การบริจาคเลือดรองเท้าที่มันกำลังมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ เดี๋ยว ไป รอยสักก่อนเกี่ยวอะไรเหรอครับ
มันต้องดูเรื่องของ cultural trend
อ๋อ
ถูกต้องแพนไปเห็นทุกคนได้ไหมคะ
นี่เขากับคุณ
อยากให้เห็นทุกคน
โปรโมทชาวแก๊งเขาหน่อย
โปรดชาวแก๊งให้หน่อย แก๊งนี้เขาแบบเป็น rising star
ประชุมมันดียังไงครับบอกทีมงานผมหน่อยเขาไม่อยากประชุมเขาอยากทำงานอย่างเดียวชีวิตฉันทำงานด้วยตัวฉันเองได้อย่ามายุ่งฉัน
จริงๆผมว่ามันการประชุมมันช่วยทำให้เราเปิดรับฟังความคิดเห็นคนอื่นบ้างเนาะ
คุณฟังอยู่ไหมมอสนี่ยังไม่ฟังเลยขนาดนี้ยังไม่ฟังเลยยังเล่นมือถืออยู่เลย
อ๋อโอเคโอเค เพราะว่าจริงๆอย่างที่ทางพี่กี้บอกไปก่อนอันนี้นะคือจริงๆอ่ะเราไม่ได้มองแค่เรื่องของ creativity แต่ว่าเราอยากเข้าใจบน culture และจริงๆ culture มันตั้งต้นมาจากคน
อืม
เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เราอยากจะเปิดรับความคิดเห็นของคนอื่นด้วยเนาะและนั่นมันเลยทำให้เรื่องของการประชุมอ่ะมันเป็นโอกาสในการเปิดรับมุมมองที่หลากหลายนะครับประมาณนั้นครับ
ตอบดีสุดโถโต๊ะตบมือแล้วนะครับ
ตบมือมีเพื่อนตบมือให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักมากเชียร์เพื่อน ยังไม่ใช่ประชุมนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราก็มีหัวหน้า training ด้วย อย่างคุณเฟรมเนี่ย training น้องๆ ไม่รู้แต่กี่ session ต่อกี่ session กี้เล่าให้ฟังว่าจริงๆ Ogilvy ให้ความสำคัญกับเรื่อง people มากๆ คือหมายทุกคนน่ะต้องคอย up skill ด้วยตัวเอง หรือแม้กระทั่งพี่ๆต้องมาแชร์น้องๆ
อืม
พี่เฟรมก็จะเป็นคนหนึ่งที่แบบคอยนำเรื่อง training กลยุทธ์ใหม่ๆ วิธีการคิดงานใหม่ๆ ให้กับน้องๆด้วย ไม่ใช่แผนกของตัวเอง แต่แผนกคนอื่นด้วย
แจ๋ว รับงานนอกไหมครับ
ค่ะ รับเป็นรับ MC ทุกงาน
เออ
แต่นี่ค่ะติดต่อพี่กี้ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปเผื่อไป train ที่ออฟฟิศหน่อยเอาไม่กวนนานจะได้ประชุมกันต่อขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ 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 ตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเราเรียกว่าบริษัทโฮกาโฮกาคือเป็น
ครับ
production เลย คือผลิตหนังโฆษณาทำวิดีโอ พี่มาจ้างเราตัดหนังก็ได้นะคะ
รอครับ
เรามีห้องตัด 3 ห้องอยู่ในนี้ทำเสียงได้ด้วย
สวัสดีครับสวัสดีคร
ก็ จะเป็นแก๊งเรียักว่าโฮกาคือทำ
บ
production
สังเกตไหมว่าพอมาแถวเนี้ยมันเริ่มดูเป็นเหมือนออฟฟิศเรามากขึ้นนะเริ่มเป็นคน production นิดนึง
production เราจะมีห้องตรงห้องตัดห้องเสียงมีหมดเลย
เออ feeling เหมือนออฟฟิศเราละอันเนี้ย
เยี่ยมนี้เยี่ยมนี้นะคะอ๋อ
เออดีครับสวัสดีครับ
พี่ต้องก็เป็น Head Producer เราของโฮกาด
สวัสดีครับพี่รบกวนด้วยครับ
พี่ต้องนะคะ
ก็อันนี้โอกาสนะครับ ก็มีเป็น Production House ของเครือ WPP นะครับผม
ครับ
ก็มีห้องตัดกับห้อง Presentation Room ของตัวเองครับผม
นี่ไง โหแต่จะบอกว่าเป็นห้องที่สำหรับการดูอะไรที่ดีนะ feeling ดีมากเลยนะฮะ
ใช่
บรรยากาศดีมากเลยครับ
เราทำได้ทั้งตัดต่อแล้วก็บางทีก็ทำสีอย่าง color grading อะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อก็ที่นี่ได้หมดเลย
ได้เลยครับผมเดี๋ยวนี้เป็น
ได้หมดเลย
desk เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันอยู่ที่แอปหมดนะครับเครื่องมันสามารถ run ได้หมดอยู่แล้ว
โอ้โหสบายแล้วครับคุณลูกค้า
ที่มาทำได้ครับ
คุณลูกค้าเชิญเลยนะครับ
เชิญเลยนะครับที่นี้นะครับโอกาส
เออแจ๋วเลย
แล้วก็อันนี้ห้องเสียงเล็กๆครับผม
ห้องเสียง
ห้องเสียง
เล็กๆของเรา
หูก็ไม่เล็กแล้วครับนี่ก็ไม่เล็กอันนี้ไม่เล็กแล้วครับอันนี้จบได้ละแล้วก็
<laughs> เข้าไปออกจอหน่อย
ข้างในเป็นอัดเสียงใช่
เอา
เสียงค่ะ
ครับเป็นใช่ครับอัดเสียงได้
เสียงได้ อุ้ยจบแล้วครับ
เล็กๆทำไว้ทำงานจบลูกค้าให้ได้ครับผม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาที่นี่ก็จบงานได้เรียบร้อยครับ
ใช่
นี่จะบอกว่าฝั่งนี้เริ่มลงน้ำแข็งแล้วนะ
ลงน้ำแข็งลงน้ำแข็ง
และทางนี้คือ
โอ้เดี๋ยววันนี้เป็นพุดดิ้ง
พุดดิ้ง
ผมมาวันนี้ก็เพราะอย่างนี้นะครับ
ใช่ไหมพี่มาถูกวันสวัสดีค่ะพี่อิ๋วค่ะจิรวราวีระยะวันธนา
แนะนำตัวนิดนึงครับ ครับผม
ค่ะ
ทำอะไรที่นี่ครับ
เป็น CEO ของกลุ่มบริษัท Ogilvy ค่ะ
ถามหน่อยถาม CEO Ogilvy ทำอะไรบ้างพี่
คือจริงๆอ่ะ Ogilvy อ่ะหน้าที่ของเราอ่ะคือ make brands matter คือเรามีแบรนด์ที่เราดูแลหลายๆแบรนด์ที่เป็นลูกค้าหน้าที่หลักเลยคือทำให้แบรนด์มีความหมาย
ครับ ครับ โอเคเดือนหนึ่งวันวันพี่ต้องทำอะไรบ้างอะตารางยุ่งไหม
แน่นเวอร์
แน่นเวอร์ก็แต่ก็สนุกหน้าที่เราก็คือบริหารเนาะแต่ว่าก็โชคดีว่าก็จะมีทีมผู้บริหารก็จะเป็นทีมที่เราเรียกว่า
ครับ อืม
EXCO
ครับ
ก็คือ Executive Committee ที่เราทำงานใกล้ชิดกันมากจริงๆก็เป็นความสนุก
อืม
เพราะว่าเราทำงานกับคนที่มี creativity ในทุกภาคส่วนนี่ไงคนนี้เพิ่งจะไม่ได้นอนมากี่วันวิน
อืม เป็นไง
แก๊งเนี้ยแก๊งนี้
ไม่ได้นอนเหรอครับอันนี้คือ
อ่ะคุณแจ็
ครีเอทีฟครับ
คนหนึ่งนะครับ
คค่ะนี่ครีเอทีฟนี่ทีมหมดเลย
เขาต้องเตรียมตัวยังไงมาบ้างที่จะทำงานที่นี่
เป็นอาชีพที่สนุกมากค่ะ
ครับ
แต่ก็จะงานหนักมากเอางี้ถ้าพูดตรงๆงานหนักมากแต่ว่าถ้าเรารักอะเราจะไม่กลัว
แต่คนยุคใหม่เขาบอกไม่ได้นะครับมันต้อง work life balance นะพี่เลิกดีกว่า
ถ้าเรารักเราจะหา balance ได้
มีอะไรฝากถึงครีเอทีฟหน่อยไหมครับเผื่อน้องๆเวลาเขาคิดงานมีบางทีชอบบอกอุ้ยตันตัน
เออ
พี่มีครีเอทีฟที่ทำงานยังไงพอจะมี
ก่อนมาทำงานเอเจนซี่ก็นอนเยอะๆก่อน
ครับผม
ก่อนมาครับ
นอนตุนให้เต็มที่ถูกไหมไปตี
นอนให้เต็มที่ ครับ
3ตี 4ถ้าพอใจคะแนนเกรดแล้วพยายามนอนละ
ใช่ ใช่หาวันว่างไปเที่ยวอะไรเงี้ยรอเล่นครับรอเล่นรอเล่นรอเล่นก็คือ
ตัวไปก่อนตัวไปก่อน
มาก็ต้องทำ port ผมว่าต้องฝึกคิดงานดูงานพวกแบบตามงานประกวดต่างๆหรือว่างานที่มันดีๆเราจะได้รู้ว่าเวลามาทำงานที่นี่หรือว่างานที่มันไม่ดีมันเป็นยังไงและงานที่ดีมันเป็นยังไงมันก็จะได้ช่วย
ครับ อืม อืม
develop แล้วก็จริงๆที่นี่ก็มีแต่คนชอบสอนชอบอยู่แล้วครับก็คือ
ดู
สบายเหมือนโรงเรียนใช่ครับ
ดูงานเยอะๆ แล้วก็คุยกับพี่ๆเยอะๆครับ
ใช่ครับฝึกคิดงานมาเรื่อยๆคิดลองผิดลองถูกลองผิดให้เยอะก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวมันจะถูกเอง
เอ
ครับ
อืมคมซะด้วย
อ แนะนำตัวอีกนิดนึงครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่บวยค่ะ ค่ะ
พี่บ๊วยทำอะไรที่นี่
พี่บวยพี่บวยตำแหน่ง managing director นะคะของเอเจนซี่น้องใหม่ละกัน ขอใช้คำว่าเอเจนซี่น้องใหม่ใน Ogilvy Group ของเราแล้วกันชื่อ The and Partnership Thailand นะคะ
เออ ทำอะไรบ้างอะ
จริงๆ เราก็เป็น full service agency นะคะ
ครับ
เพียงแต่ว่าวิธีการทำงานของเราก็อาจจะมีความแตกต่างจากเอเจนซี่ใหญ่ๆ
อืม
ทั่วๆ ไป ตรงที่ว่าเราเปิดกว้างนะคะ เพราะเราเชื่อใน
อืม
power ของการไป partnership กับคนอื่นอย่างเราทำแคมเปญด้วยกันเราก็สามารถ
นี่
partner ด้วยกันได้ เราก็จะถือว่าเข้าโมเดลของ The and Partnership นะคะค่ะ
พี่บ๊วยอยู่ที่นี่นานยัง
นานมาก <laughs> นานมาก
CEO ที่นี่เป็นไงบ้างครับทำงานดุดันไหม
ใครนะคะ พี่อิ๋วเหรอคะเป็น
ใช่ครับเขา
CEO ที่สวยที่สุดในประเทศไทยเอางี้
ทำงานดุเท่าดื่มไหมครับ
อุ้ยเขาไม่ดุเลยค่ะเออแต่ว่าดื่มมาดุเออใช่เขา
อ๋อ เพราะตอนนี้ฝั่งนู้นเริ่มแล้วนะครับ ฝั่งพี่ๆเขาเปิดฟลอร์แล้วนะครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อมาปางค่ะ
พี่มาปางทำอะไรที่นี่ครับ
เป็น Client Service ค่ะ ดูแลลูกค้า แล้วก็คุยกับทุกทีมในนี้ค่ะ
เมาเจ้านายของเราหน่อย
เจ้านายเหรอ
เจ้านายเราเป็นยังไงบ้าง
เจ้านายเป็นคนดีค่ะ <laughs> เป็นคนดีทำงานเก่งค่ะทำให้เรามีทุกวันนี้ได้ แล้วก็ถ้าไม่มีเจ้านายก็ไม่เป็นเราในวันนี้นะ เออใช่ก็ขอบคุณ
ตบตีเรามาเยอะเหมือนกัน
คือเขาก็ไม่เชิงตบตีแต่เรียกว่า shape กันมาจนเป็นแบบนี้เขาให้อิสระเราในการทำงานละกันก็เลยว่าเออเรามีความสุขที่ได้อยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ fix เกินไปเราพอดีกันละกันละกันค่ะ
พูดดี
พูดดีปะ
เดี๋ยวเจ้านายให้โบนัส
เออขอบคุณค่ะฝากด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรครับ
โดนัทครับโดนัท
พี่โดนัททำอะไรที่นี่
motion graphic designer แล้วกันครับ
โอเคทำงานที่นี่มีความยากง่ายมากน้อยแค่ไหน
ไม่ได้ยากครับไม่ได้ยากแต่ว่ามันจะมีความเหมือนกับว่า มันต้องใช้พลังแรงกายค่อนข้างเยอะ
ครับ
อย่างหัวหน้าผมอย่างเงี้ยก็
นี่นินทาแล้วนะนินทาแล้วนะหัวหน้าคุณยังไงครับ
อ๋อไม่มีอะไรก็พี่เขาตั้งใจทำงานมากครับจนตอนนี้เขาก็เป็นกล้ามเนื้อทับเส้นประสาท
อุ้ย เพราะอะไรอ่ะ
พอทำงานเยอะฮะ
จริงเหรอ
จริงครับผม
แต่นี้พี่เป็น
นิ้วล็อกเลยก็กำลังเลงอยู่แต่ว่าก็ที่นี่เขาจะมีความแบบให้ work life balance อะไรประมาณนี้ครับผม
มาถึงอีก2คนแล้วกันครับสวัสดีครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
ค่ะใบเตยค่ะ
ก๊อฟครับ
ทำตำแหน่งอะไรกันที่นี่ครับ
เราอยู่ทีม PR and I ค่ะ
ทำงานที่นี่กันมากี่ปีละ
ผม7 ปีแล้วครับผม
7 ปี
จะปีแล้ว
ใช่
3 ปีค่ะ
อ๋อน้องใหม่เลย
ใช่
แต่ก็ไม่ใหม่นะ3 ปีแล้วเมาเจ้านายนะครับว่าเจ้านายเราเป็นคนยังไง
เจ้านายบ้าน PR เราสวยอะรู้สึกเขาเดินผ่านเราต้องเติมลิปตลอดเวลาเพราะว่ารู้สึกว่า
เราแพ้เขาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขาเดินมาแล้วแบบมีออร่าความสวยหยิบลิปมาเติมหน่อย จับเมาส์อยู่เดี๋ยวเติมหน่อย
เรามีเปล่า
น่าจะความเป๊ะ ครับผมก็คือเป๊ะในหลายเรื่องทั้งเรื่องงาน
ตรงเลย
ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ เป๊ะทุกอย่าง
ไม่ได้บอกว่าใครแต่ว่าถ้า พี่รู้ตัวว่าสวยก็หนูก็หมายถึงพี่อะค่ะ
มาถึงอีกคู่หนึ่งครับผมชื่ออะไรครับแนะนำตัวกันหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อหมิงนะคะเป็นAccount Management ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับรันรันนะครับเป็น Account Director ครับ
แอบเมาเจ้านายของเราหน่อยได้ไหมครับเจ้านายเรามีความน่ารักมีความอะไรยังไง
พูดได้ครับ
พูดได้ครับพูดได้เจ้านายไม่อยู่ตรงนี้
แต่เดี๋ยวเจ้านายจะมาดูนะ
ลองแกล้งพูดหน่อย
เอาข้อดีก่อน
ข้อดี
เจ้านายเป็นคนสวยละกันคือเป็นคน
เจ้านายคนเดียวกันปะครับ
คนเดียวกันค่ะก็ ดูจากลุคแบบลูกน้องแล้วเจ้านายก็เป็นคนสวยเนาะ ก็จริงๆที่มาอยู่หน้ากล้องได้เพราะว่าเจ้านาย
เจ้านาย
เจ้านายดันเป็นมาดามดันอะไรเป็นโมเดลลิ่ง
จริงๆนี่เจ้านายผมชอบมามากเลยนะครับ
มาทำงานอะ
มาดื่มมา drink ถ้าเกิดใครที่สนใจจะทำงานโฆษณากับทาง Ogilvy นะครับแล้วก็อยากจะมาทำงานกับ AE อย่างพวกเรานะครับลูกค้าดี AE น่ารักอยู่แล้วก็ติดต่อมาได้ทางช่องทาง RUNRABUNRAB นะครับ IG นะครับ
นี
อ่า
่
ค่ะลูกค้าเข้าได้นะคะพร้อมดูแลเต็มที่ค่ะ IG เหมือนกัน MINGSN ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
พามาดูอีกแบบหนึ่งเนาะเผื่อคนสนใจมาเพราะว่านี่ก็พามาดูเอเจนซี่นั่นเป็นที่แรกของเรา
ใช่ใช่ ใช่
สำหรับพี่นะพี่ให้เป็นอันดับหนึ่งในแง่ของภาพรวมแล้วกัน
อืม
ว่าคุณเห็นการทำงานของบริษัทข้ามชาติคุณเอเจนซี่ที่เขามีประวัติศาสตร์ยาวนาน
ใช่
นะทั่วโลก 70-80 ปี
รางวัลเยอะแยะเออ
เมืองไทย50 ปีแล้วก็พูดถึงคำว่า
ใช่
Ogilvy การันตีความสำเร็จอยู่แล้ว
ใช่
จะได้มาดูวิธีการทำงานแชร์กันอยากให้เราไปที่ไหนพิมพ์มาบอกเลยนะเอาไปเถอะ
อืม
จะไปพูดดิ้งเขาละ
พุดดิ้งดีกว่าพุดดิ้ง <laughs> โอเคบ๊ายบายครับ